อย่าพลานญาติร่วมชาติร่วมจิต เป็นพ่อใหญ่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะที่กลุ่มมก.ร่วมกู้ชาติ ได้มีโอกาสมากราบคารวะพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนอีกครั้งหนึ่งในวันที่อากาศดีลมเย็น เมฆครึ้มแต่ฝนไม่ตกแน่นอนค่ะ ในวันนี้นะคะ เรานอกจากจะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องแล้วเนี่ย เราก็มีปัจจัยนะคะมาร่วมลงทุนกับคุณลุงกำนันโดยคุณวิเชียรสกุลสมศิษย์เก่ามก.รุ่นสามสิบสี่นะคะเป็น หัวหน้าในการระดมทุนนะคะ ขอเสียงนกหวีดต้อนรับคุณวิเชียรหน่อยค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะพบกับคุณวิเชียรนะคะดิฉันขออนุญาตรายงานความก้าวหน้าของกลุ่มมก.ร่วมกู้ชาติแล้วก็เครือข่ายเล็กน้อยนะคะ เราดังที่ได้เคยเรียนกับพ่อแม่พี่น้องไว้ว่า เราได้ทำงานในเชิงวิชาการเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยโดยเน้นในเรื่องของการปฏิรูปการเกษตรนะคะจนถึงบัดนี้เราได้จัดการเสวนามาแล้วสี่ครั้งนะคะในครั้งหลังสุดเนี่ย เราได้เสวนาในเรื่องการกำหนดพื้นที่เหมาะสมทางด้านการเกษตรหรือโซนนิ่งนะคะ ก็มีผู้ให้ความสนใจมาร่วมมากมายแล้วเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะคะซึ่งท่านก็เรียนตามตรงว่าไม่กล้ามาขึ้นเวทีกปปส.แต่ว่าในเมื่อเป็นเวทีวิชาการก็ไปร่วมกับเรายกตัวอย่างได้ไหม <laughs> น่าจะได้นะคะอย่างเช่นอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะ รองอธิบดีกรมการข้าว และผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆอีกหลายท่านนะคะ ก็ขออนุญาตรายงานข้อสรุปนิดนึงว่าในตอนนี้เนี่ยเราได้ข้อสรุปอะไรบ้างแล้วนะคะในเรื่องแรกเนี่ยเราพบว่าการกำหนดพื้นที่เหมาะสมในด้านการเกษตรเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับประเทศไทยแน่นอนค่ะ ทั้งนี้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงตามความเป็นจริงนะคะถึงแม้ว่าได้มีการแบ่งพื้นที่ไว้แล้วอย่างเช่นพี่น้องคงทราบดีว่า เอ่อเราแบ่งพื้นที่ไว้เป็นฟลัดเวย์แต่มีการนำไปสร้างบ้านจัดสรร เรายอมกันได้ยังไงคะเนี่ย ดังนั้น เราก็เห็นว่า ต้องมีการนำนะคะการโซนนิ่งเนี่ยมาใช้อย่างจริงจัง การโซนนิ่งที่จริงมีอยู่แล้วนะคะมีการแบ่งลุ่มน้ำเนี่ยออกเป็นหลายระดับ ระดับที่หนึ่งห้ามทำการเกษตรเลยระดับที่สองทำได้แค่นี้ดิฉันไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องนี้ แต่พบว่าเราไม่ได้มีการกำกับให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ยกตัวอย่างเช่น มีตำรวจใหญ่บางรายก็ไปสร้างรีสอร์ท ในพื้นที่ซึ่งควรจะเป็นป่าสงวนนะคะ พี่น้องทราบดีใช่ไหมคะเรื่องนี้ รู้สึกมีคนทราบไม่กี่คนนะคะ รื้อหรือยังคะพี่น้อง รื้อไปหรือยังคะบ้านทาริสอ่ะ รื้อหรือยัง ไปรื้อกันไหม หลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์เราไปรื้อกันไหม รู้สึกมีคนมีคนจะร่วมมือหลายคนนะคะ เอ่อนอกจากนั้นในการกำหนดเขตพื้นที่นะคะนอกจากจะดูเรื่องสภาพทางกายภาพแล้วเนี่ยเราต้องดูในเรื่องเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ในเรื่องของการตลาดประกอบไปด้วยเมื่อไปแนะนำหรือว่าไปบังคับไปกำหนดให้เกษตรกรปลูกนู่นปลูกนี่รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีมาตรการนะคะที่จะไปรองรับ ว่าถ้าทำอย่างนี้นะคะคุณรับรองว่าไม่ขาดทุนแน่โดยมีมาตรการต่างๆอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องไปคิดในรายละเอียดนะคะ นอกจากนั้นแล้วที่ประชุมก็มีความเห็นว่า ควรจะต้องนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน้อมนำมาปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งรัฐบาลนี้นอกจากไม่นำมาปฏิบัติแล้วเนี่ย ยังถอดออกจากหลักสูตรอีกต่างหากทำได้ไงคะ วันนั้น วันนั้นที่ลุงกำนัน ไปกระทรวงศึกษาไม่ทราบได้ถามประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องมีรัฐบาลที่มีความจริงใจ มีความตั้งใจจริงมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาพัฒนาบ้านเมืองและที่สำคัญนะคะต้องไม่เห็นแก่พวกพ้องต้องไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันค่ะดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณวิเชียรสกุลสมศิษย์เก่า เค ยู สามสิบสี่ค่ะ อันนี้น่าจะใช้ใหม่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้เป็นเจ้าของประเทศไทยทุกท่านครับ วันนี้เรา ประชาคมเกษตรศาสตร์ก็ได้มีโอกาสมา พบกับท่านพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ที่เราได้ออกไปเดิน แสดงพลังเพื่อเรียกอำนาจอธิปไตยของเราคืนมาจากรัฐบาล ครับของเรานี้ที่เราออกไปเดินแสดงพลังกันนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ต้องการปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ และเหมาะกับ พี่น้องประชาชน ของเราทุกคนครับ ไม่ใช่ ประชาธิปไตย เฉพาะเปลือกนอก ที่ เอาไปอวดอ้าง เอาไปหลอกชาวโลกว่าฉันมาจากการเลือกตั้งนะคะ ครับที่เราออกไปแสดงพลังนั้น เราต้องการทวงอำนาจอธิปไตยของเราเพื่อมาปฏิรูปให้สมบูรณ์ แต่รัฐบาลไม่ได้ใส่ใจเลยไม่ได้สนใจเลยกับ เสียงของประชาชนที่ออกมาอย่างล้นหลาม พี่น้องครับ เราออกไปแสดงพลังกันมาหลายครั้งแล้ว นะ แต่ ได้รับการเพิกเฉยจาก รัฐบาล ทั้งๆ ทที่เราได้ออกมากันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านและหลายหลายล้าน แต่รัฐบาลก็ไม่ได้ ใส่ใจกับเสียงของประชาชนอย่างพวกเรานี้ได้เลยนะครับ ครับ พวกเรา มาชุมนุมกัน เป็นเวลา ถ้านับเป็นวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวันแล้ว นะถ้านับเป็นเดือนก็เกือบจะหกเดือนแล้ว ถ้านับเป็นปี นี่ก็ จะครึ่งปีแล้ว แต่ รัฐบาลก็ยังพยายามที่ จะ ยื้อเก้าอี้ของตัวเองอยู่ ตลอดระยะเวลา หกเดือนที่ผ่านมานะครับ เราชุมนุมกันมาด้วยความสงบ เราชุมนุมมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวัน เราชุมนุมกันมา หกเกือบจะหกเดือนเราชุมนุมกันมา เกือบจะครึ่งปีมันนานเกินไปแล้วครับพี่น้อง ครับ เราชุมนุมกัน เกือบจะหกเดือน เราชุมนุมด้วยความสงบและมือเปล่า นะครับแต่ เราก็ โดน รังแก โดนทำร้าย ลอบทำร้าย จากกลุ่มอันธพาลซึ่งเป็นสมุนของรัฐบาลทรราช ทำให้ พวกเราได้รับความบาดเจ็บและเสียชีวิต กัน จะเป็นจำนวนมาก พี่น้องครับ พี่น้องที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้น เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้เสียสละ และท่านเหล่านั้นยังมีภาระ ข้างหลังอีกมากมาย ท่านเหล่านั้น บาดเจ็บล้มตายแต่ไม่ได้รับ การเอาใจใส่ จากรัฐบาลเลย ครับกลุ่มของเรา กลุ่มเกษตรศาสตร์ร่วมกู้ชาติ เราจึงได้รวมกัน จัดทำกิจกรรมหารายได้ เพื่อสมทบกองทุนกปปส.ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ครับ เรา ทำกิจกรรมนี้โดยการ ขายข้าว ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราหารายได้จากการขายข้าวซึ่งเป็นลาย ธงชาติหรือธงไตรรงค์ นะครับ ข้าวนี้ เป็นข้าว ที่ไม่ได้มาจากโรง โกดัง เป็นเป็นข้าวเน่าของรัฐบาลนะครับ แต่เป็นข้าวจากชาวนา ที่ยืนอยู่บน ลำแข้งของตัวเองที่ไม่ต้องไปพึ่งโครงการ จำนำที่โกงกินของรัฐบาลนะครับ ข้าวนี้ เราเขียนที่ป้ายว่า ข้าว เค ยู กู้ชาติ ข้าว เค ยู กู้ชาติ เค ยู มาจากเกษตรศาสตร์ University แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยคือข้าวกู ดังนั้น จึง ตีความได้ว่าอันนี้เป็นข้าวกูกู้ชาติครับ ครับ กิจกรรมหารายได้ อันนี้ เราได้รวบรวม รายได้เพื่อที่ จะสนับจะสนับสนุนกองทุนกปปส ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเสียชีวิตและเด็กกำพร้าจากการชุมนุม ในวันนี้เราได้เตรียม รายได้ ทั้งหมด ที่เราได้ขายข้าวกู้ชาติอันนี้ เพื่อบริจาค ให้กับกองทุนกปปสเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สี่แสน สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทครับพี่น้อง และเรายังบริจาค ให้กับ เวทีแจ้งวัฒนะ หลวงปู่พุทธอิสระและเวทีคพท อีกเวทีละ สองหมื่น บาทครับพี่น้อง รวมเป็นเงิน บริจาคในวันนี้ จำนวน สี่แสน เจ็ดหมื่น เจ็ดพัน หกร้อย บาทครับพี่น้อง เงินนี้ ถึงแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย แต่ก็มาจากหยาดเหงื่อของพวกเรา เรา มีความภูมิใจ ที่มีโอกาส ได้ร่วม บริจาคกับกองทุน อันนี้ เพื่อ ประโยชน์ของประเทศชาติและเพื่อพี่น้องของพวกเราครับ พี่น้องครับ เราออกมาชุมนุมกันนี้ ก็มีวัตถุประสงค์ ที่จะ ต้องการปฏิรูป การเมือง ปฏิรูปประเทศ ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบสำหรับประชาชน แต่ ดังนั้น ดังนั้น เกษตรศาสตร์เรา จะยืนเคียงข้าง พ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นเจ้าของประเทศและ พี่น้องที่รักชาติทั้งหลายตลอดไป จนกว่า เราจะได้ชัยชนะ ครับพี่น้องและเราจะปฏิรูปประเทศชาติด้วยกันหลังจากนั้นเราจะไปเลือกตั้งด้วยกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญลุงกำนัน เลขาธิการกปปสนะครับ มารับเงินบริจาค